มากินก้อยเห็ดผึ้งขมกับผักสดๆรอบสวนกันครับก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการทำก่อนเลยไป มา นี่เห็ดขม นี่ใส่ผงชูรสลงไปครับ น้ำปลา พริกป่นใส่ลงไปเยอะๆข้าวคั่วนี่ใส่ลงไป มะนาวบีบลงไปจี๊ดจ๊าด จากนั้นคนเลยครับเพื่อนๆใครเคยกินบ้างครับเมนูนี้คอมเมนต์บอกหน่อยของชอบของใคร <laughs> ส่วนผมนั้นเพิ่งกินเป็นครั้งแรกครับอันนี้เห็ดผึ้งขมเขาบอกกันนะ มีคนแนะนำบอกว่าอร่อยก็เลยอยากลอง มาขอลองชิมหน่อยเป็นครั้งแรกนะครับ อือหืออร่อยมากขอบอก <laughs> จากนั้น ใส่ต้นหอมผักชีลงไป คน เมื่อกี้ตากล้องโดนไปแล้ว หลังจากนั้นก็จัดใส่จานเลยครับเพื่อนๆดูสิสีสันน่ากินมากไปเดี๋ยวไปกินกับผักสดๆกัน ก้อยเห็ดผึ้งขมกับยอดมะละกออ่อนๆมา <laughs> โอ้ยนี่เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกนะฮะปกตินี่จะไม่กินเห็ดผึ้งขมมีคนแนะนำมาเฮ้ยฟ้าร้อง ดูเพื่อนๆน่ากินมากแล้วอร่อยด้วย ลองไปทำตามดูกันนะฮะ กินทั้งยอดเลย ใหญ่เกิน ก้อยเห็ดผึ้งขม กับผักอีเลิศข้างท่อระบายน้ำ <laughs> อันนี้จะต้อง เขาเรียกว่าเคี่ยวความขมออกก่อนนะฮะไม่งั้นมันจะขมเกินไปดูเพื่อนๆโอ้คำใหญ่เลย ฝนก็จะมาแล้ว อืม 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 อืมอืม อืม ขอซ้ำหน่อย ก้อยเห็ดผึ้งขมกับดอกข่าอ่อนนี่อ่อนๆเลย อืม จีจาดมากเฮ้ย คลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไรนะฮะ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะอืม อืม อ่อนๆน้ำหอม เข้ากันมาก เต็มเครื่องฝนตกแล้ว <laughs> ไป